สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนคนตำบลกุดสะเทียนที่รักทุกท่าน ดิฉัน ผู้สมัครนายกอบต.กุดสะเทียนหมายเลขหนึ่ง ก่อนอื่นอดีตนายกติ๋มต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง ชาวตำบลกุดสะเทียนเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ให้โอกาสมาทำหน้าที่นายกอบต.ที่ผ่านมาด้วยดีตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่นพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือในการทำงานที่ผ่านมาที่ประสบผลสำเร็จ จากเดิมทีเดียวจากตำบลน่าอยู่เข้าสู่ตำบลสุขภาวะ เราก็น้อมนำทุก ข้อคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ทุกเวทีในการทำงานเราทำงานแบบภาคีร่วมสร้าง สร้างการมีส่วนร่วมไม่ว่า พี่น้องประชาชนส่วนราชการหน่วยงาน และที่สำคัญไปกว่านั้นในที่ผ่านมาเราได้ รับ งบประมาณจากการพัฒนา ท้องที่ท้องถิ่นของเราด้วยความร่วมมือทุกท่านตามที่ปรากฏไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านสุขภาวะเกือบครบทุกด้านแต่ในวันนี้นั้นที่ต้อง ขอความร่วมมือขอความเห็นใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอนำเรียนพี่น้องว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าผู้สมัคร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะมีเพียงคนเดียวแต่พี่น้องจะต้องมีความจำเป็นจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อทำหน้าที่ ไปสารงานต่อไปก่องานใหม่ แล้วก็ใส่ใจกับปัญหาที่ยังค้างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเงินอุดหนุนเฉพาะกิจที่หลายหมู่บ้าน ในโครงการที่เรายังไม่ดำเนินการเราก็อยากไปทำให้เสร็จนี่ก็คือเป็นปัญหาหลักของพี่น้องตำบลกุดสะเทียนซึ่งเป็นตำบลไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่ห่างไกลกับ อำเภอศรีบุญเรืองประมาณสิบกิโลเข้ามาเราจะเกิดความให้ เห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีที่ผ่านมา พี่น้องหลายหมู่บ้านได้รับการจัดสรรทั้งแปดหมู่บ้านครบถ้วน แต่วันนี้นั้นสิ่งที่ยังเหลือค้างๆก็คือ เอ่อเส้นทาง เส้นทางที่เราลงระบบหรือลงในทะเบียนทางหลวงท้องถิ่นมีจำนวนมาก ก็คือสิบสองเส้นทางแต่เรามีแปดหมู่บ้านบางหมู่บ้านเรามี สองสาม สายก็จะพยายามติดตามให้มันครบถ้วน ปีงบประมาณที่ผ่านมาเราได้รับจัดสรรแล้วกำลังดำเนินการเราก็จะเห็นไฟส่องสว่างสองข้างทางสู่ตำบลกุดสะเทียนเราเราทำงานแบบต่อเนื่องเป็นธรรมโดยใช้หลักของ ความถูกต้องถูกใจ และพี่น้องได้ประโยชน์สามหลักการนี้ยึดถือในการทำงานตลอดเวลาการลงรับสมัครครั้งนี้ก็เชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ในนามกลุ่มคนรักกุดสะเทียนก็คงจะรักกุดสะเทียน ถ้าใครรักตำบลเรารักบ้านเกิดเมืองนอน จะไปทำงานต่างจังหวัดต่างอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพระยองพัทยา ก็ตามหรือภาคตะวันตกภาคตะวันออกกรีดยางที่ไหนคนส่วนใหญ่ของพื้นที่กุดสะเทียนนั้นจะไปทำงานต่างพื้นที่มากกว่าตำบลอื่นแต่ด้วยเวลามีการเลือกตั้งท่านก็จะมาด้วยใจมาเลือกตัวแทนพี่น้องบ้านเราก็ถามข่าวว่าใครลงบ้างโน่นนี่นั่นก็เลยมองว่าเราก็จะทำหน้าที่รณรงค์ให้พี่น้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในตัวก็ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจขอบคุณหลายภาคส่วนที่ให้กำลังใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องประชาชนคนกุดสะเทียนที่เห็น ความตั้งใจในการปฏิบัติงานมาอยู่กุดสะเทียน ไปลงหมู่บ้านไหนไปกลุ่มใดก็ได้ความรักความเมตตาความอบอุ่นเป็นที่มาของในวันนี้ ถึงแม้จะลงคนเดียวก็จะทำหน้าที่เหมือนเดิมไปเยี่ยมให้ครบทุกหลังคาเรือนแล้วก็ไป ให้ความสำคัญทุกคนไม่ได้เลือกปฏิบัติท่านไม่อยู่บ้านก็จะเคาะประตูนั่นเองสิ่งที่ เป็น เครื่องมือในการทำงานหรือที่ที่เป็นคติประจำ ในในการดำเนินการทำงานก็คือ จะใช้สโลแกนสั้นๆคือทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถูกใจได้ประโยชน์นั่นหมายความว่าในอำนาจหน้าที่สิ่งใดที่ถูกต้องเราจะทำทันที ถูกใจก็คือ ทั้งผู้รับและผู้ทำงานคำว่าถูกใจนี้ที่หมายถึงและได้ประโยชน์คือประชาชนได้ประโยชน์ไม่ใช่ตัวเองได้ประโยชน์เป็นประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ถูกต้องถูกใจได้ประโยชน์เราจะพูดตลอดเวลาให้เจ้าที่เองตัวเองและก็ประชาชนได้ได้เข้าใจถึงหลักการสั้นๆในการทำงานเพราะบางครั้งปัญหาพี่น้องประชาชนมีมากมายแต่บางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้สามารถทำได้ด้วยอำนาจหน้าที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้ชัดเจนไปเลยว่าเนี้ยทำได้ตามหน้าที่เราแต่ก็มีทางออกว่าเพื่อให้ถูกใจเราก็จะไปใช้บริการเครือข่ายอาจจะไปประสานงานกับหน่วยงานอื่นเพื่อสนองความต้องการเพื่อได้มาซึ่ง ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพราะนั้นถูกต้องถูกใจได้ประโยชน์จึงเป็นสิ่งที่เราพยายามทำให้ดีที่สุดสิ่งที่เราได้ทำมาอย่างชัดเจนเห็นยกขอยกตัวอย่างอย่างเช่นโครงสร้างถึงพื้นฐานที่เป็น ถนน ลาดยางที่เราไปขอเงินจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในประเภทเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ก็คืออย่างอย่างเช่นถนน สายกุดสะเทียนไปโนนเสถียรซึ่งระยะทางก็ยาว สี่ถึงห้า กิโลเราก็ทำเสร็จในปีเดียวแล้วก็ไฟนวัตกรรมที่เป็นถนนเพื่อการท่องเที่ยวจากใหม่สีทองไป บ้านโนนเสถียรก็ส่องสว่างอันนี้ก็ชัดเจนเป็นถนนปลอดภัย หลายเส้นทางโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้รับการ เมตตาจากหลายภาคส่วนที่ผ่านมานั้นไม่ว่าจะเป็นของงบจาก จังหวัดก็ตามหรือจากพมจ.ก็ดีในด้านคุณภาพชีวิต สร้าง หรือต่อเติมสำหรับผู้พิการก็ได้ทุกปีก็มีหลายหลัง นั่นเองและท้ายสุด ที่ผ่านมาที่เกริ่นนำก็คือจากจังหวัดน่าอยู่ที่ เอ็ม โอ ยู กับอบจ.เข้าสู่ตำบลสุขาภาวะในสมัยแรกที่แถลงนโยบายไปก็ได้รับทุนเป็นโครงการเด็กเยาวชน ก็ได้รางวัลหลายรางวัลสำหรับเด็กเยาวชนที่ผ่านมาแล้วก็ได้เคย ได้รับความเมตตาจาก ท่านนายกสมาคมได้ทุนทุนพยาบาลจากอบต.สร้างหนึ่งคนหนึ่งพยาบาลหนึ่งตำบลมาก็เป็นนักเรียนโรงเรียนกุศเทียนวิทยาคารเป็นนักเรียนดีแต่พ่อแม่ไม่มีกำลังที่จะส่งเรียนก็ได้ทุนก็ตอนนี้ก็เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูโดยใช้ทุนจากอบต.กุศเทียนเราส่วนหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปใช้ทุนอบจ.ส่วนหนึ่งก็เป็นการสร้างสร้างคนในชนบทเด็กเด็กที่เรียนดีนั่นเองก็คือในในด้านคุณภาพชีวิตในการส่งเสริมการศึกษา และท้ายสุดนั้นก็ ยังมีกิจกรรมอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบบธนาคารน้ำใต้ดินเราเป็นอบต.นำร่องหรืออบต.แรก ที่เคยได้ไปศึกษาดูงานกับทางอบจ.ที่ วัดแห่งหนึ่งแล้วเสร็จแล้วนำนโยบายตรงนี้มาสู่การปฏิบัติเป็นรูปธรรมนั่นเองก็คือของงบจากกรมส่งเสริมได้น้ำ ได้ระบบน้ำ ธนาคารน้ำใต้ดินไม่ว่าจะเป็นระบบเปิดระบบปิดทำให้อบต.กุศเทียนเราไม่มีน้ำท่วมไม่มีน้ำท่วมขังไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงสำหรับระบบ ปิดส่วนระบบเปิดนั้นเราก็จะได้ระบบธนาคารน้ำใต้ดินป้องกันน้ำแล้งน้ำท่วมแล้วก็ที่สำคัญเราก็ได้งบ น้ำกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเราถือว่าเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากสมัยที่ผ่านมาที่รัฐบาลให้มาในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่อนุมัติงานโครงการแผนงานทุกโครงการที่กล่าวมา แหล่งน้ำในกุดสะเทียนครบทุกหมู่บ้านโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นห้วยบอห้วยยางและเรายังบูรณาการสานต่อกับกลุ่มชลประทานเราได้โครงการจากชลประทานที่ห้าไม่ว่าจะเป็นฝายน้ำล้นห้วยมอของบ้านนาทมถึงสี่สิบสี่ล้านในปีที่ผ่านมาและล่าสุดบ้านวังคุณหมู่ห้าเราก็ได้ทำดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วขุดลอกฝายน้ำมอแล้วก็ระบบ ฝายขนาดใหญ่สามสิบสามล้านของ บ้านนาทมไอ้บ้านวังคุณหมู่ห้านั่นเองสำหรับลำน้ำมอก็ครบถ้วนอันนี้ก็เป็นการทำงานที่ชัดเจนว่าเรามีงบประมาณไม่มากแต่เราใช้ทักษะหรือความสามารถในการบูรณาการของงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนจากหน่วยงานอื่นนั่นเองวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราคมนี้ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลกุดสะเทียนได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกอบต.และสอบต.ในนามกลุ่มรักกุดสะเทียน จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดด้วยสโลแกนที่ว่าสารงานต่อก่องานใหม่ก้าวไปข้างหน้าพัฒนาท้องถิ่นเรา ซึ่งในแปดหมู่บ้านนั้นเราจะทำให้ครบถ้วนเป็นธรรมแล้วก็ก้าวไปพร้อมๆกันรวมทั้งท่านสมาชิกอบต.ทุกหมู่บ้านให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้พี่น้องประชาชนคนกุดสะเทียนได้ มีโอกาสเลือกตัวแทนไปทำหน้าที่ในสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดสะเทียนทำหน้าที่ไปของงบประมาณจากส่วนอื่นๆเพื่อพัฒนาเติมเต็มในสิ่งที่เป็นประเด็นปัญหาของพี่น้องกุดสะเทียนนั่นเองในโอกาสนี้ก็แนะนำคณะทำงานซึ่งจะไปทำหน้าที่สารงานต่อของเราซึ่งจะประกอบด้วยรองนายกคนที่หนึ่งซึ่งเคยทำหน้าที่กับพวกเราไปแล้วหนึ่งสมัยและท่านก็ยังเป็นอดีตกำนันตำบลกุดสะเทียนก็คือรองชัยพนมกำไรธรรมนั่นเอง และอีกท่านหนึ่งก็เคยร่วมงานกันมาเป็นรองนายกมาที่ผ่านมานั้นสองสมัยก็คืออดีตรองนายกกิติภูมิมังคูลซึ่งก็อยู่บ้านนาทมนั่นเองก็ร่วมงานกันมาแล้ว และน้องใหม่ที่มาแรงก็คือเป็นตัวแทนหมู่หนึ่งก็คือ เป็นอดีตสอบตหมู่หนึ่งคือ เลขาปิ๊กก็คือว่าที่เลขาปิ๊กนางปุญญพัฒน์ศรีนามโหนงนั่นเองซึ่งคณะทำงานพร้อมพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนพี่น้องตำบลกุดสะเทียนก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันในนามกลุ่มรักกุดสะเทียนก็เชิญชวนพี่น้องไปใช้สิทธิ์กาเบอร์หนึ่งเพื่อได้ทำหน้าที่ต่อไป ในโอกาสนี้ก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ